สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมวัดพระธาตุขามแก่นนะคะ พี่น้อง เรามาไหว้พระธาตุขามแก่นกันนะคะ อันนี้ที่ให้อาหารปลาอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ นี่พญานาคอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นพญานาคนะคะ เอาพญานาคเห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ พี่น้องพญานาคอยู่ฝั่งนี้ เอาเจ๊ตุ่ม เอาผิดด้านนะพี่น้อง นี่พญานาคอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่น้อง นี่ปู่ศรีสุโธ พระธาตุขามแก่นจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
พญานาคเก้าหัว
พระธาตุขามแก่นจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือพระธาตุขามแก่นนะคะ
โอ้ ป้าตุ่มรู้ไหมพญานาคเก้าหัวด้วยนะ
อืม อืม
ยายตุ่ม
ฮะ
เมื่อกี้ใครมาแช่งหนู
ต้องอะไร
ไม่มีคนนินทาหมอน
เฮ้ย ไม่คำเรียกอันนั้นหรอก เนี่ยพระธาตุขามแก่น เอาเธอสองคนไปยืนเข้ากล้องไป
โอ้ยมันร้อน
ก็ยืนตรงนี้แหละ ฉันเห็นอยู่เนี่ย ฉันถ่ายพระธาตุขามแก่น เอามาวัดนะคะ มาวัด
มาวัดนะคะ
ต้องสำรวม
เอ๊ะ ตุ่ม หิวน้ำอยากไป กลับยางไปยาง
เธอไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันถ่ายคลิปตรงนี้ก่อน นี่พระธาตุขามแก่นนะคะพี่น้อง
ส่งไปแล้ว
นี่คือพระธาตุขามแก่นค่ะ
ใจมันสามารถลบใจมันสามารถลบ เนี่ยนันซูมนะ แต่งไม่ได้ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งอยาก
อันนี้จะเป็นจะพาไปดูโคม โคมสวยๆที่วัดพระธาตุขามแก่นค่ะ นี่ค่ะ โคมวัดพระธาตุขามแก่นนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพาเดินไม่รอบนะ เพราะว่าเจ๊ตุ่มจะ จะรีบไป สนามบินอีก ก็พาดูแค่นี้นะคะ บรรยากาศค่ะ อุ้ยผีเสื้อตัวนี้ สวยจัง นี่ค่ะคือพระธาตุขามแก่น นี่ค่ะ พระธาตุขามแก่นค่ะ พระธาตุขามแก่นนะคะ
ตกรอบที่นั่งโซฟา ที่ต้องห่วงอาย
ค่ะ พระธาตุขามแก่น อันนี้ก็คือขอนแก่นนะคะ ขอนแก่น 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 นี่คือขอนแก่น ขอบคุณนะคะ ทุกท่านลมฝนมาแล้ว ขออนุญาตลงเวทีนะคะ พี่น้องขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ โอ้ยฝนมาแล้วพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ